สวัสดีครับ ผม Pe Pitak นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปชมสถานที่สำคัญในม.เกษตรศาสตร์บางเขนครับผมไปกัน
ก็สถานที่แรกนะครับ จะเป็นตึกอาคารนิเทศ 50 ปี เป็นอาคารสูง 10 ชั้น จัดสร้างขึ้นในวาระครบรอบ 50 ปีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และเริ่มเข้าใช้อาคารเมื่อปี 2540 ส่วนบนดาดฟ้ามีธงชาติผืนใหญ่เพื่อเป็นการประกาศเฉลิมฉลองก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่ 7 ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปัจจุบันอาคารแห่งนี้ใช้เป็นอาคารบริหารและสำนักงานอธิการบดีครับผม สถานที่ที่สองนะครับจะเป็นอนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์ หรืออนุสาวรีย์สามเสือแห่งเกษตรกร เป็นอนุสาวรีย์รูปเหมือนของสามบุรพาจารย์ผู้ริเริ่มสถาปนาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คือ พระช่วงเกษตรศิลปากร หลวงสุวรรณวาจกสกิจ และหลวงอิงคศรีกสิการ ประดิษฐานณลานอนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์ หน้าสถาบันเกษตราธิการสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนครับผม ขอบคุณครับ พิรุณทรงนาคนะครับ เป็นสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตั้งอยู่ณบริเวณหน้าอาคารสุวรรณวาจกสกิจ พระพิรุณองค์ปัจจุบันได้รับการปรับปรุงฐานที่ตั้งให้สูงขึ้นจากเดิมประมาณ 1.35 เมตร พร้อมกับยกระดับบ่อน้ำพุกลางให้สูงขึ้นอีก 1 เมตร เพื่อให้มีความสง่างามและโดดเด่นยิ่งขึ้น โดยใช้งบประมาณรายได้จากส่วนกลางเป็นจำนวน 2,720,000 บาทถ้วน และทำพิธีสักการะองค์พระพิรุณไปเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2547 ครับผม ขอบคุณครับ